เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวฟุตบอลกันบ้างนะครับสำหรับเกมในคลิปนี้นะครับจะเป็นเกมแนวฟุตบอลไม่ใช้เน็ตในปี 2024 กันนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมฟุตบอลน่าเล่นสนุกๆแล้วก็มีติดเครื่องไว้อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่มการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่หลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบกันแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็มีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Football Legends 2024 นะครับสำหรับตัวของ Football Legends 2024 เนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลที่จะมีระบบคล้ายๆของ Dream League เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับอย่างเช่นโหมดที่เป็นโหมดทัวร์นาเมนต์โหมดจัดทีมหรือว่าโหมดกระชับมิตรก็มีแล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลหญิงก็มีให้เราได้เล่นกันแล้วก็ตัวของตัวนักเตะเราก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ระบบการเล่นภายในตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือน Dream League เกือบทั้งหมดเลยนะครับในการเตะในการล็อกหลบต่างๆก็มีให้เราได้ใช้กันในตอนเล่นเนาะแต่ก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอาจจะไม่ได้สวยจนเกินไปแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเล่นได้สนุกอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมต่อมาแล้วก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Super Soccer Champ 22 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะมีอยู่ 2 ภาคด้วยกันนะครับมีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันเสียตังค์นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเป็นนักฟุตบอลนะครับที่ต้องไปแข่งกันในสนามต่างๆนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่ภาพกราฟิกเนี่ยไม่ได้สวยอะไรมากนะครับแต่ว่าเกมเนี่ยก็สามารถทำให้เล่นได้อย่างสนุกมากๆได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีทีมต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวของด่านหรือว่าโหมดภายในตัวเกมเนี่ยก็มีหลากหลายให้เราเลือกเล่นกันนะครับตัวภาพกราฟิกภายในเกมนะครับมันจะเป็นแนวพิกเซลหน่อยๆนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยมันจะเป็นมุมสูงเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมในตำนานที่เป็นเกมแนวฟุตบอลดวล 1-1 กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Head Soccer นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่จะมีท่าไม้ตายให้เราได้เลือกใช้กันด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเดตตัวของระบบการเล่นกับเพื่อนเข้ามาได้ด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องแข่งขันกันเตะฟุตบอลให้เข้าประตูฝั่งตรงข้ามให้ชนะไปในแต่ละด่านแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะอิงตามประเทศเนาะแล้วก็ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีนักเตะที่ มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันไปเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีท่าไม้ตายหรือว่าถ้าใช้พลังที่แตกต่างไปด้วยซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีแล้วก็ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆเลยนะครับมีการอัปเกรดนักเตะต่างๆมีการอัพท่าไม้ตายต่างๆมีการสวมใส่อะไรต่างๆให้กับตัวละครได้ด้วยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมต่อมาที่คล้ายเกม Head Soccer กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Paper Soccer Football นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอิงตัวละครตามนักกีฬาจริงเลยนะครับอย่างเช่นพวกตัวละครอย่างตัวของเนย์มาร์ โรนัลโดที่อยู่ในตัวเกมนะครับซึ่งมันก็จะอิงตามตัวแต่ละประเทศเลยแล้วก็เป็นเกมดวล1-1นะก็คือการเตะเข้าประตูฝั่งตรงข้ามให้ได้แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยทั้งความเร็วหรือว่าการเตะต่างๆนะครับเราเนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับมองหาเกมฟุตบอลไม่ใช้เน็ตแล้วก็ออกแนวคล้ายๆสมจริงบังคับเองได้อยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าฟุตบอลคลับนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่เราเนี่ยจะสามารถบังคับตัวละครได้เองนะครับแต่ว่ากราฟิกภายในเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับมือถือสเปคต่ำไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับตัวเกมจะมีประเทศหลายประเทศให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับโหมดต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะใครที่มองหาเกมเล่นง่ายๆอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soccer Superstar นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็เล่นชิลๆนะครับสำหรับแฟนเกมฟุตบอลนะครับแล้วเกมนี้นะครับจะเล่นเป็นด่านเล่นเป็น chapter ไปนะครับในการเล่นเกมนี้เล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องลากเส้นตัวของตัวละครให้ทำการเตะลูกฟุตบอลนะครับไปหาตัวของฝั่งเราให้ได้ในการลากเส้นนี้นะครับเราก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามันจะไปตกตรงไหนเพื่อจะให้โดนตัวของฝั่งเราเกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งแล้วก็ด่านภายในตัวเกมค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับเนาะเป็นเกมที่ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอลในสไตล์โชว์ลีลาหน่อยๆนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Skill Twin Football นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะสามารถโชว์ลีลาของเราในการล็อกหลบได้นะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นเป็นด่านนะครับยิ่งเรานะครับเล่นผ่านด่านไปเยอะเท่าไหร่แล้วก็จะมีค่าประสบการณ์ที่จะให้เราเนี่ยปลดล็อกกระบวนท่าต่างๆมาให้เราได้เล่นกันนะครับซึ่งแต่ละท่าจะมีความเท่มากๆในการล็อกหลบตัวของฝั่ง ตรงข้ามเกมยังมีระบบ skin ตัวละครที่เราเนี่ยสามารถเลือกมาใส่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็เป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกัน แล้วก็เป็นระบบ 3D ด้วยนั่นเองนะครับใครที่จะต้องการเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ มีชื่อว่า Soccer Heroes นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องวาดลายเส้นนะครับให้เป็นตามที่เราต้องการว่าเราเนี่ยจะกำหนดให้นักเตะของเราเนี่ยเตะไปโดนตัวบุคคลคนไหนนะครับ ถ้าเราเตะไปโดนศัตรูนะครับเราจะเสียเลือดด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการเตะได้หลายแบบเลยทีเดียวขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหน แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีโหมดต่างๆ ที่จะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์ที่ให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะถ้าใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าลองโหลดเข้าลองเล่นกันได้ แล้วก็ตัวเกมจะเป็นเกมที่เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Pro League Soccer ก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่เราเนี่ยสามารถบังคับได้เองนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังสามารถสร้างทีมสร้างเสื้อตกแต่งเสื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนะครับเนาะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการวางแผนทีมด้วย เพื่อจะให้ทีมเนี่ยได้เล่นอย่างสมดุลนะครับ แต่ว่าตัวเกมนี้จะมีข้อเสียก็คือหน้าตาตัวละครมันอาจจะคล้ายๆกันหน่อย ใครไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นเกมนี้กันได้ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่กินสเปคด้วย และเป็นเกมที่เล่นสนุกด้วยเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าตูนขับฟุตบอลเกมนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ตัวละครภายในการ์ตูนในค่ายของ CN มาใส่ในเกมนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะมีลูกเล่นต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเกมในการเล่นเกมในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีตัวของไอเทมให้เราเก็บด้วย แล้วก็มีการชาร์จพลังเพื่อจะทำให้นักเตะของเรานี่มีพลังที่สามารถเตะลูกบอลได้เข้าโกลยิ่งมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีการเลือกตัวละครใน3 vs 3นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเอาใครลงไปเตะ แล้วก็ตัวละครจะมีตัวละครในตำนานที่เราเนี่ยจะต้องไปเก็บสะสมกันด้วยนะครับก็มีเกมหนึ่งที่เล่นสนุกใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนววางแผนอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า World Soccer Champ นะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมวางแผนแนวสไตล์ฟุตบอลที่เรานี่จะสามารถจัดทีมเพื่อลงไปสู่ในลีกใหญ่ ๆ ได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยยิงประตูเอง หรือว่าจะสกัดเองก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีการเลือกตัวของทีมด้วยนะครับ ใครจะเอาทีมไหนก็เล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะก็มีเกมหนึ่งที่เล่นสนุกก็มีระบบการวางแผนที่เราเนี่ยจัดการทีมได้ดีนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิก 2D ไม่กินสเปคเลยใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมที่มีชื่อว่าฟุตโลนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมทั้ง PC นะครับที่พอลงมามือถือกันด้วยนะครับสำหรับเกมฟุตโลเนี่ยเป็นเกมที่ทำออกมาได้สายฮามากๆซึ่งสายฮาอย่างไรนะครับจะให้เราเนี่ยสามารถนำเอาอาวุธต่างๆไปเล่นภายในตัวเกมได้เลยนะครับจะเป็นการวางระเบิดหรือจะเป็นการตั้งป้อมปืนหรือเป็นการขังก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันนะเป็นเกมที่เกรียนมากๆบอกเลยแล้วก็ตัวเกมจะมีด่านหลายด่านให้เราลงไปเล่นกันนะครับจะเป็นด่านที่เป็นทะเลทรายอวกาศด่านปกติก็มีนะครับเนาะเป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆคือจะเล่นเป็นแบบ multiplay เล่นกับผู้เล่นก็ยังได้เลยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ก็ตัวเกมนะครับอาจจะมีโฆษณามาใส่ด้วยนะครับใครที่อยากไม่มีโฆษณาก็สามารถซื้อลบโฆษณากันได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ภาพกราฟิกไม่ได้สวยนะครับจะเน้นฮาไปเลยนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้นะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 12 เกมแนวฟุตบอลไม่ใช้เน็ตนะก็ว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน